อันนี้เป็นเส้นทางไป Trondheim นะคะ ก่อนที่จะไปถึง Trondheim ก็จะแวะไปหาน้องจอยก่อน จะไปสวัสดีแล้วก็ say bye bye กับน้อง เพราะว่าจากอีกสองวันก็จะกลับไทยแล้วค่ะ ก็เลยบันทึกวิดีโอนี้ไว้ ดู <laughs> เป็นความทรงจำดูแล้วก็ปีหน้าค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในฤดูที่มีเห็ดจะมาเก็บเห็ดค่ะ ที่ไหนก็ไม่ได้สวยเท่า Norway มาแล้วก็สวยติดใจ แล้วก็อยากกลับมาอีกค่ะ เบิ่งความงามของบ้านเข้าเจ้าค่ะ แถวนี้บ่ได้มีหิมะ แต่ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมีหิมะค่ะก็บนต้นไม้ขาวไปงามงาม แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเข้าเจ้านะหลายอีหลีค่ะ ในป่าในหยังย่างเข้าไปเนี่ยโอ้ย อธิบายยากกะงามคือบ้านเฮาล่ะบ้านเฮาก็งามคือกัน แต่ว่ามันงามแตกต่าง บ้านเฮามันเป็นร้อนชื้นเนาะก็เป็นอากาศชื้นอยู่นี่เป็นก็อากาศแห้งแล้งมานี่คันลองว่าคนผิวแห้งๆหรือผิวบ่แห้งมาแห้งหมดล่ะค่ะได้ทาโลชั่นใส่ไว้อันนี้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ ที่เป็นเส้นทางเก่าแก่ว่าซั่นเพิ่นว่า ส่วนใหญ่ก็คนถ้าบ่มักที่สิมีรถอยู่บนถนนหลายเขาเจ้าไป Trondheim เขาเจ้าก็มาถนนสายนี้ล่ะจ้าอันนี้เขาเจ้าก็ปลูกอันหมากแอปเปิ้ลต้นหมากแอปเปิ้ลสวนหมากแอปเปิ้ลเขาเจ้าฤดูหนาวมันก็สิเป็นแนวนี้ล่ะค่ะเป็นแห้งค่ะถนนก็น้อยๆก็คดกายเคี้ยวไปตามภูเขาแหมค่ะ บ้านเขาเจ้าอยู่เทิงๆเหลียวเบิ่งเป็นมีดินแหน่นิดหน่อยซื่อเด้อค่ะกดลงไปก็มีแต่หิน หินดานใหญ่ๆแต่ว่าเว้าพื้นว่าเห็ดน่ะหลายโพดอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรธรรมชาติเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์มากเบิ่งดูต้นสน งามหลาย งามอีหลีเด้ค่ะ เบิ่งด้วยตาเจ้าของแฮ่งงามคักอยู่บ้านเฮาก็สิได้ไปเบิ่งแต่อยู่เขาใหญ่อยู่ปากช่อง ค่ะงามๆแบบนี้ อยู่แถวเมืองเลยบ่น้อเนาะที่อากาศ แต่ว่าอากาศอยู่เมืองเลยบ้านเฮามันก็เย็นก็เย็นชื้นเนาะมันก็อันนี้อยู่นี่มันแห้งอย่างเดียวเด้ค่ะ แต่ว่าถามว่า อ่าถ้าเห็นหนาวๆจั่งซี้น่ะว่ามันอยู่ยากบ่ก็บ่ได้อยู่ยากเดะค่ะอยู่ง่าย เพราะว่ามันก็อั่น มันการ อีหยังก็พอเราสิออกจากบ้านเราก็รู้ว่ามันหนาวเราก็ถือเสื้อกันหนาวมาโลดแหม เสื้อเขาเจ้านุ่งแล้วมันก็อุ่นแหมเข้ามาในรถมันก็มีฮีตเตอร์มันก็อุ่นอีกแหมค่ะ มันก็เลยบ่ได้คิดยากนำเรื่องหนาว อยู่ก็บ่ได้อยู่ยากอยู่ในบ้านน่ะได้นุ่งเสื้อแขนสั้นอยู่ลางเทื่อเพราะว่าเขาเจ้าเปิดฮีตเตอร์เดะ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็คือไปเรื่อยๆนำเขานำป่าไปเรื่อยๆอ่า
Må jeg sjekke på
นี่ก็บ้าน อันนี้ก็บ้านหลังใหญ่เข้าไปทางในเรือนนี่งามเขาเจ้าตกแต่งบ้านดี เขาเจ้า อยู่ นี่สวยค่ะ อยู่จั่งซี้ก็บ่ใช่ว่าอั่น สิบ่ปลอดภัยเดะค่ะปลอดภัย บ่ค่อยสิมีเรื่องอั่น โจรเรื่องหยังแหมค่ะ อยู่แล้วปลอดภัยอยู่แม่นอั่นไปถามเขาเจ้าไปถามบ้านหลังหนึ่งเนาะ ไปเมืองอันหนึ่งไปยามเพิ่น เพิ่นว่าอั่นนอนยามมื้อคืนประตูบ้านเพิ่นก็บ่ล็อกก็บ่เป็นหยังพะนะ เจ้าว่าก็บ่เคยเห็นน่ะนะเพราะว่าคัน เนี่ย เจ้าก็อยู่จั่งซี้ล่ะแต่ว่าการเป็นอยู่คุณภาพชีวิตกับสวัสดิการเขาเจ้าน่ะมันดี อือบ่มีงานทำรัฐบาลเขาเจ้าก็ให้เงินเดือนก็พอได้กินก็ อาจสิบ่หลายเนาะพอได้เลี้ยงเจ้าของฮอดสิ้นเดือนอิหยังซี้นะ คันมีงานทำมันก็ได้หลายขึ้นก็ได้หักภาษีไว้ก็ได้สวัสดิการก็สิมีเงินเก็บตอนที่เกษียณจั่งซี้นะ อืม อันนี้ก็แถวนี้ก็เป็นพื้นที่เกษตร ขาวๆอยู่นี่ก็เป็นหญ้าไว้เลี้ยงสัตว์ค่ะในฤดูหนาว เนี่ย ช่วงนี้เขาเจ้าก็ปลูกหญ้าไว้เกี่ยวหญ้าไว้ไปแพะให้แกะให้ม้า ให้งัวเขาเจ้า นี่เห็นบ่นี่อันนี้แม่น้ำอันนี้นี่ได้ยินข่าวว่าอั่น เอาไปใช้สูบไปใช้อยู่ในเมือง Trondheim เด้อค่ะ Trondheim เขาเจ้าสิใช้ดื่มดื่มใช้กิน ของแม่น้ำอันนี้ล่ะของเป็นมันเป็นทะเลสาบค่ะ บักใหญ่เนี่ย ว่างามอีหลีสวยงาม ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งเป็นที่ระลึกนะจ้า สวยจริงๆสวยจริงๆ ถ้าเรามาในในในฤดูร้อน มันก็สิงามอีกรูปแบบหนึ่ง มาฤดูหนาวก็สิงามอีกรูปแบบหนึ่งฤดูหนาวก็สิงามแบบมีหิมะค่ะ มีหิมะแต่ว่าอยู่ในฤดูหนาวนี่มีมีต้นไม้อันหนึ่งที่ ใบบ่โลนแล้วยังเขียวตลอดคือต้นสนซุมนี้ล่ะค่ะ แต่ไม้ซุมอื่นนี่คือใบร่วงหมดแต่อันนี้เดี๋ยวยังสิเขียวอยู่คือเก่าเดะค่ะ สังเกตเบิ่งอันอื่นนี่คือร่วงหมดแต่ว่าสนเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นสิบ่ร่วง อาจสิมีน้ำมันเนาะเพิ่นมีน้ำมันมีหยังสิมีคุณสมบัติพิเศษของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ ค่ะแต่ซุมอื่นนี่เพิ่นก็สิลงจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นก็สิร่วงลงจั่งซี้ล่ะ หิมะลงมาแล้วบัดทีนี้มี หิมะขาวๆมาก่อนเลยโอ้ยอย่างงาม สวย ก็เป็นประสบการณ์ค่ะตื่นตาตื่นใจ ที่ได้มาเห็นความแตกต่างบ้านเพิ่นเนาะบ้านเฮาก็งามคือกันล่ะงามงามคนละมุม แต่ว่าของเพิ่นนี่ก็งามแบบที่เฮาบ่เคยเห็นนั่นแหมค่ะ เออเฮาก็เลยว่างามอีหยังก็ตามแต่ล่ะถ้ามันใหม่มันก็ดีไปเบิดล่ะเนาะพี่น้องว่าบ่ เนี่ย สวยหลาย บ้านเขาเจ้าบ่ค่อยมีรถเด้ค่ะ ประชากรเขาเจ้าก็ บ่หลายสี่ห้าล้านสี่ล้านบ่สี่ล้านกว่าเท่านั้นล่ะ เมืองละสามหมื่นเมืองละ คันว่าเมืองใหญ่ก็แสนสองแสนบ่เกิน ขนาดออสโลเมืองใหญ่ๆเมืองเบอร์ลิเกน จั่งซี้ก็ประชากรก็หลักแสนสองแสนสามแสนบ่เกิน คันอยู่เมืองน้อยๆจั่งซี้ก็หลักหมื่นสามหมื่น สี่หมื่นจั่งซี้แหมค่ะ รู้สึกว่าสิหน่อยกว่าบ้านเราหลายเติบอยู่เบาบางกว่าบ้านเราหลายเติบอยู่ค่ะ เนาะ เอาอิหยังบังเอา ใส่แมสไว้บ่แม่นหยังเด้ค่ะ <laughs> กันหนาว <laughs> เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าเอาจั่งใดก็พ้อกันอีกเนาะค่ะโอเคบ๊ายบาย